วันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลแล้วก็โม้ก่อนเกมนะครับวันนี้ก็จะขอพูดเรื่อง3เรื่องก็คือเรื่องบุรีรัมย์ตกต่ำได้ยังไงเรื่องที่2ก็คือเราต้องไปเยือนชลบุรีในวันที่25ตอนทุ่มตรง แล้วก็เรื่องที่3ก็คือการซื้อตั๋ว BG ซึ่งเปิดขายแล้วนะครับวันนี้เราเปิดบ้านพบ BG วันที่31มา เรามาเริ่มที่เรื่องแรกเลยบุรีรัมย์ที่มันตกต่ำทุกวันนี้นี่นะครับเกิดจากสาเหตุเดียวครับเพราะว่า ทั้งทีมงานทั้งสโมสรเขาพยายามจะพึ่งพา คณะ VAR และก็กรรมการโดยไม่ใส่ใจในรายละเอียดไม่ใส่ใจในการพัฒนาทีมไม่ใส่ใจในการพัฒนาตัวบุคลากรซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยชมอยู่เสมอว่าบุรีรัมย์เนี่ยเป็นทีมเดียวที่ยกระดับและมาตรฐานของฟุตบอลแต่พอมาถึงจุดหนึ่ง เขา แทนที่จะทำให้นักเตะตัวเองเหนือกว่าทีมอื่นทีมเหนือกว่าทีมอื่นอะไรแบบนี้ด้วยนักเตะแล้วก็แรงความฟิตแต่เขากลับไปพึ่งพา คณะ VAR และก็คณะกรรมการซึ่งก็เลย คือผมไม่ได้บอกว่าเขาไปจ้างนะคนละเรื่องคุณต้องเข้าใจก่อนว่า เขาไปพึ่งพาแล้วเขาคิดว่าจะพึ่งพาพวกนี้ได้สุดท้ายไง ทีมในไทยลีกก็พยายามพัฒนาตัวเองพัฒนาตัวเองพัฒนารูปแบบการเล่นแต่ทางบุรีรัมย์ไม่ได้พัฒนารูปแบบการเล่นเลยในขณะที่ของเราเองและทีมอื่นพัฒนารูปแบบการเล่นโดยพยายามพึ่งพาด้วยระบบ ตอนนี้เห็นข้อดีข้อเสียแล้วไหมครับ คือข้อเสียที่เราดูปุ๊บเรารู้สึกว่าคณะ VAR ไม่ยุติธรรม คณะกรรมการที่ตัดสินพลาดบ่อยๆก็ไม่ดี มันก็เลยเกิดการพัฒนาในฟุตบอลไทยไม่ได้ แต่ตรงข้ามเลยไอ้วิธีที่เขาทำกับเราแบบเนี้ย มันทำให้ทีมเราพัฒนาขึ้น แล้วเรารู้ว่าถ้าเราจะต้องหลีกลี้หลีกหนีไอ้เรื่องข้อครหาเนี่ยคือเราต้องเล่นใสสะอาดอย่างเดียว นี่คือสาเหตุเลยครับที่บุรีรัมย์ตกต่ำแล้วเราก็ขึ้นมาอยู่ในระดับท็อป เรื่องที่2ครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดของเราจะไปเยือนชลบุรี FC ซึ่งชลบุรี FC ตอนนี้คะแนนอยู่ที่16ของเราอยู่ที่7เราอยู่อันดับที่2ชลบุรีอยู่อันดับที่6นะถ้าผมจำไม่ผิดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันดับไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยครับไปดูว่าแมตช์ล่าสุดที่ชลบุรีไปเยือนสุพรรณเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เห็นก็คือฝนตก สนาม ก็ แฉะเล็กน้อยมีฝนการ control บอลยาก ถ้าจะบอกว่าสนาม ไม่ได้มาตรฐานก็ จะกลายเป็นว่า น่าเกลียดไปเอาเป็นว่าไม่ค่อยดีแล้วกัน ตอนนี้ก็กลับไปดูว่าถ้าเราต้องไปเล่นที่ชลบุรีแล้วฝนตกจะเกิดอะไรขึ้น มันจะแย่นะครับเพราะว่า เวลาเราซ้อมสนามบ้านเราสนามบ้านเรานี่คือสนามมาตรฐานระดับโลกนะครับผมบอกก่อนนะหญ้าเยอะนี่เรียบกริบเลยนะครับความสูงอะไรดีหมดทุกอย่างก็คือ perfect แต่ทีเนี้ยสนามที่สโมสรต่างๆแล้วใช้เนี่ยไม่ใช่สนามของตัวเองต้องไปใช้สนามของกลางของจังหวัดหรือสนามอบจ.อะไรพวกเนี้ยมาตรฐานของสนามมันก็จะ drop ลงพื้นก็จะไม่ได้นุ่ม ฉะนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเคยบอก เพื่อนๆไว้ตลอดว่า ทำไมนักเตะเราถึงเล่นแบบนั้นถึงเล่นแบบนี้อะไรเงี้ยก็คือผมอยากให้นักเตะระวังเรื่องอาการบาดเจ็บเพราะเราต้องเล่นอีกเยอะเล่นอีกหลายแมตช์เลยและเล่นกันต่อเนื่องต่อเนื่องนี่ อย่างที่ผมเคยบอกไว้คลิปก่อนๆว่าเราต้องไปเตะ AFC อีกครับ4แมตช์รวดที่วันที่24 27แล้วก็30หรือ30 30ของพฤศจิกาแล้วก็วันที่3ธันวาคมนั่น4แมตช์รวด นั่นหมายถึงว่าก่อนที่เราจะจบไทยลีกเนี่ยเราก็ต้องเตะซ้อนบอลอีกหลายแมตช์นี่ยังไม่รวม FA ครับนะยังไม่รวมก็ไปนะ ฉะนั้น ผมถึงบอกแล้วไงว่าสโมสรมาตรงนี้ถูกทางแล้วก็คือเล่นเกมที่มัน soft อะคือชนะยังไงไม่ให้เจ็บตัวชนะยังไงให้ประทับใจคนดู ที่ผมบอกอยู่ประจำเลย พอเพื่อนๆก็สงสัยมาเหลือเกินว่า เฮ้ยพี่แบงค์ทำไมทีมเราอ่ะยิงแล้วขึ้นนำแล้วทำไมไม่บุกต่อแล้วมาตั้งรับทำไมด้วยสาเหตุนี้แหละครับ ผมถึง happy กับระบบของเราเพราะระบบของเราจริงๆเนี่ยพึ่งพาด้วยระบบก็คือเราจะใช้วิธีกดดัน พื้นที่ในช่วง15นาทีแรกของครึ่งแรกและครึ่งหลัง พอได้ประตูก็เอาไม่ได้ประตูก็คือต้องเอาประตูแรกให้ได้ก่อนพอได้ประตูปุ๊บเนี่ยเราจะถอยทั้งหมดลงมาเล่นบีบอยู่ในครึ่งสนามในแดนเรา เราจะ pressing เขาแล้วกดดันเขาเฉพาะในแดนเราก็คือเราให้เขามาเล่นอยู่ในแดนเราแต่อยู่ในพื้นที่ที่เรากำหนด ซึ่งเขาจะแทงบอลทะลุกลางไปได้เปิดพื้นที่ก็ได้เพราะพื้นที่ระหว่าง กองหลังเรากับประตูมันมีไม่มากพอที่จะทำให้กองหน้าตัวที่จิ๊ดเขาวิ่งทะลุ หรือมีไม่มากพอที่จะให้โยนเพราะถ้าโยนก็บอลก็ถึงประตูเราไอ้ตรงนี้แหละครับที่ผมชอบมากๆเพราะเทคนิคเนี้ยมันไม่เหนื่อยพื้นที่เนี่ยมันก็วิ่งอยู่แค่ครึ่งของเราแล้วเราแค่รอเขาพลาดแล้วก็ตัดบอลพอตัดบอลได้ปุ๊บตัวนี้เราก็จะโต้กลับอย่างรวดเร็วเลยนั่นเลยเป็นที่มาที่เราโต้กลับไปปุ๊บก็ยิงประตูได้โต้กลับไปปุ๊บก็ยิงประตูได้ มันเป็นวิธีเนี้ยเพียงแต่เราไปพลาดที่แมตช์กับอีบุรีรัมย์ เท่านั้นแหละครับ กับอีแบงคอกที่เตะในบ้านเพราะว่าแมตช์นั้นเนี่ยเรายังไม่มีสมดุลเลยสักอย่างแต่ตอนเนี้ย ระบบเราพัฒนามาเรื่อยๆแล้วอันนี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับ นักเตะครับ สิงห์เชียงรายไฟติ้ง นักเตะครับใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าหยุดกรรมการเป่าอย่าเถียงเล่นให้ดีเล่นให้สุภาพถึงตรงนี้ต้องบอกสโมสรก่อนนะครับเปลี่ยนแปลงทัศนคตินักเตะที่มีต่อคณะ VAR และคณะกรรมการนะครับ ว่าอย่าไปใส่ใจในเรื่องที่เขาไม่ยุติธรรมกับเราให้เด็ก เล่นให้ขาวสะอาดอย่างเดียวที่เน้นหนักๆแล้วคือชนะยังไงไม่ให้เจ็บตัวชนะยังไงให้ประทับใจคนดู อย่าเล่นตุกติกในแนวรับเลยครับนิดนึงก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ครับพวกนี้นักเตะทีมต่างๆนะตอนนี้เลยนะครับมันไม่ได้แล้วเพราะว่าคณะทีม VAR และคณะกรรมการมันเหมือน สำหรับผมรู้สึกนะว่ามันเป็นแบ็คลิสต์อะที่มาถึงเราปุ๊บเขาก็จ้อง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 อย่างเดียวซึ่งอาจจะมีมือที่มองไม่เห็นที่มาทำให้เราเป็นแบบนี้ นั้นขอเลยนะครับให้ทีมงานและสโมสรโดยเฉพาะโค้ช บรรดาโค้ชของเราจะโค้ชยังไงก็แล้วแต่ผม happy กับเรื่องโค้ชมาก ให้เปลี่ยนปรับแปลงทัศนคติที่มีต่อผู้เล่น อย่าง ที่จะ walk out หรืออะไรนี้ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับให้นักเตะเล่นให้ขาวสะอาดในแนวรับแล้วก็พุ่งเป้าและมีสมาธิกับเกมอย่างเดียวกรรมการไม่เป่าอย่าหยุดครับอย่าวอกแวกเอาเท่านี้แหละครับส่วนเรื่องสุดท้ายครับ ในวันที่31ตุลาคมเนี่ยสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอBG ซึ่งตอนนี้เขาอยู่อันดับ1คะแนนห่างจากเราอยู่ที่23แต้มกับ17แต้มซึ่ง มันจะมีผลเลยนะครับแล้ว BG เนี่ยไปที่ไหนเนี่ยก็คือเขาได้คณะ VAR กับกรรมการเนี่ยเขาไม่รู้อะไรกันนะเพราะว่ามันเหมือนว่าเขาเป่าแล้วแบบบังเอิญโชคดีตลอด เอาตามนั้นฉะนั้นใครจะมาดูแบบนี้รีบซื้อตั๋ววันนี้เลยนะครับไม่งั้นจะหมดแล้วก็เหมือนนัดบุรีรัมย์แล้วก็มาร้องแรกแหกกระเชิญว่าไอ้นี่ไม่มีดูไอ้นี่ไม่ดูทำไมไม่เพิ่มไม่มันเพิ่มไม่ได้ทางนี้ก็ไปซื้อกันที่เซเว่นอย่าถามผมว่าทำยังไงเพราะผมเองก็ไม่มีปัญญาไปช่วยเพื่อนๆหรอกครับเอาตามนี้ สิงห์เชียงรายไฟติ้ง วันที่25ที่เราไป ทัวร์เยือนชลบุรีนะผมยังมั่นใจเลยครับว่าเรามีดีพอที่จะชนะ ชลบุรีที่บ้านเขาได้ครับบาย